ในกรณีที่ต้องการกดสั่งสินค้าและบริการให้กับทางลูกค้าค่ะ อันดับแรกค่ะ ให้กดคีย์ค้นหาข้อมูลของลูกค้า จากนั้นค่ะ ให้กดสั่งสินค้าและบริการ จากนั้นกดเพิ่มรายการค่ะ ที่ทำการสั่งให้กับทางลูกค้านั่นเอง สามารถที่จะเลือกคลังค่ะ ที่ต้องการให้ตัวยาตัดสต็อกค่ะให้ เลือกประเภทค่ะ ที่ต้องการที่จะดำเนินการสั่งให้กับทางลูกค้า หรือว่ากดเสิร์ชชื่อค้นหาก็ได้ กดรูปตะกร้าค่ะ เพื่อทำการกดสั่งให้กับทางลูกค้า ค่ะ พอกดสั่งเรียบร้อยปุ๊บ กดบันทึกค่ะ หน้านี้ค่ะ สามารถที่จะตรวจสอบค่ะ รายการที่เรามีการกดสั่งให้กับทางลูกค้าได้ แล้วก็สามารถที่จะใส่ส่วนลดค่ะ เพิ่มเติมให้กับทางลูกค้าค่ะ รองรับในส่วนของรูปแบบบาท หรือว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยนั่นเอง เช่นในตัวอย่างค่ะ จะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ กดรับชำระเงินค่ะ แล้วก็ยืนยันการชำระได้เลย